หลัง อ่าปกติถ้าเราจะใช้ next to next to นี่คือตำแหน่งด้านไหน ข้าง ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ตำแหน่งข้าง พอเวลาเราพูดถึงข้างปั๊บเนี่ย เราจะพูดถึงกี่ข้าง ฝั่งนั้นแหละ จะมีกี่อันนะ ไม่ได้กำหนด ส่วนใหญ่เวลาเราจะบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งด้านนี้ เราจะพูดถึงหนึ่งเดียว แต่ไม่ได้มั่นใจอ่ะ มั่นใจไหม ถ้าไม่มั่นใจ keep ไว้ก่อน แต่ใช้ preposition เนี่ยใช้ได้ ไปดูอันที่สอง โอ้คุณลืม verb ป่ะเนี่ยเมื่อกี้ ใช่สิ ย้อนกลับไปเรื่อง verb นิดหนึ่ง จะแก่ไปหรือเปล่าเนี่ย ลืมอีกแล้ว verb ลืมพูดตัวสำคัญ เห็น verb คิดยังไงคะ ถ้าเห็น verb ถ้าเห็นชัดๆจะๆเลยว่าโจทย์ขีดเส้นใต้ verb ช่องหนึ่ง ให้คิดเลย เขากำลังเช็คเรื่อง subject verb agreement subject กับ verb สอดคล้องกันหรือเปล่า ประธานคนเดียว verb เติม s เรียบร้อยไหม ประธานเกินหนึ่งคน verb ยังจะมามี s อีกได้ไหม อันที่หนึ่ง อันที่สอง เห็น verb เช็คเรื่อง tense ค่ะ อ่า ถ้าเช็คเรื่องเรื่องที่หนึ่ง subject verb ตัวหลักไปดูก็คือไปดู subject แล้วถ้าเช็คเรื่อง tense ตัวหลักไปดูดูอะไรอะคะ ตัวหลักไปดูอะไร ก็ต้องไปหาตัว adverb ที่บอก tense ถูกไหมคะ เช่น ถ้าไปเจอ recently ปุ๊บ เอาละตัวนี้ต้องอะไรแน่ recently ต้องเป็นอะไรแน่ has have กับ verb ช่องสามแน่ ถูกปะคะ ต้องเช็คแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นไม่มี adverb ตัวไหนให้สังเกตเลย ไปดู verb ตัวอื่นซิ มีไหม ในประโยคเดียวกัน ชาวบ้านเขาใช้ช่องสองกันไปหมด จะมันอยู่ช่องหนึ่งตัวเดียว โดยไม่มีตัวเปลี่ยนเวลาอยู่ใน full stop เดียวกัน โอกาสผิดมีแล้ว อ่า เราเช็คแบบนี้นะคะ สามเช็คเรื่องอะไร มีเช็คเรื่อง ถ้าเป็นช่องหนึ่งก็เช็คเรื่อง subject verb agreement ถ้าเป็นช่องสองก็เช็คเรื่องอะไรคะ tense ถ้าอยู่ในข่าย verb ไม่แท้ verb ไม่แท้คือไม่สามารถบอกเวลาได้ มองไม่เห็นเวลา เช่น to go เห็นเวลาไหม เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ ไม่เห็น went เห็นเวลาไหม went เห็นไหม เห็นว่าอดีต ไอเนี่ย verb แท้ ถ้าไม่เห็นเวลาเนี่ย ไม่แท้ เพราะฉะนั้น verb ที่ไม่เห็นเวลาก็จะมี to ing แล้วก็ช่องสามรวมทั้งแบบไม่มี to ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าขีดเส้นใต้กลุ่มนี้ ให้เช็คสิว่ามี verb แท้หรือยัง ไปเช็คที่ไหน verb ที่อยู่ข้างหน้า มีหรือยัง ถ้ามี verb ตัวหน้าจะเป็นตัวกำหนด verb ตัวหลังเอง จะเป็นตัวกำหนดตัวหลังเอง เช่น ตัวนี้ให้มา swim สมมุติ เอ๊ะ swim นี่มันจะบอกว่าช่องหนึ่งก็ได้เนาะ จะบอกว่ามันเป็นแบบไม่มี to ก็ได้ เช็คก่อน มี verb ข้างหน้าไหม เกิดไปเจอ enjoy ถูกหรือผิด ผิดทันที เพราะ verb ตัวหน้าตัวนี้จะบอกว่า ฉันต้องการกรรม แล้วก็ point สุดท้ายที่ต้องเช็ค เมื่อเจอ verb active passive อันที่สี่ที่ต้องเช็ค เป็น active หรือเป็น passive เช็ค active passive เช็คยังไง เช็คยังไงคะ เติมซิ active หรือ passive วิธีคิดคิดยังไง ง่ายที่สุด ประโยค active คือประโยคที่มี subject verb object แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น passive โดยการเอา object ขึ้นมาเป็น subject ถูกปะถูกไหมคะ เอา subject ไปเป็น object ตามหลัง by ถูกไหมเติม to be เข้าไปหนึ่งตัวแล้ว verb เป็น verb ช่องสามอันนี้เรียนแล้วเรียนเยอะแล้วด้วยเรียนขึ้นสมองแล้วด้วยใช่ไหม passive voice ใช้เมื่อ เน้นใคร อะไร ถูกทำอะไร ใครทำช่างมันก่อน ประเด็นหลังละ by ได้ แสดงว่าถ้ามองให้ดีเราจะพบว่าประโยค active เป็นประโยคที่เห็น object ชัดเจน เมื่อ verb ตัวนั้นต้องการกรรม ต้องมี object ถูกปะคะ แต่ประโยค passive เป็นประโยคที่ object อาจจะถูกละก็ได้ ถ้าจะมีต้องมี by ให้เห็น มี by ให้เห็นไหมประโยคนี้ มี object ให้เห็นไหม ไม่มี object และไม่มี by ด้วย แสดงว่านี่คือ passive voice ไม่ต้องไปแปลค่ะ โอเคปะคะ ช่องสามแน่นอน แต่ช่องสามเนี่ย บังเอิญเธอมีชื่อว่าอะไรรู้ไหมช่องสามเนี่ย past อะไร participle แปลว่าอะไร P A R T part แปลว่าอะไรคะ มาเป็น partner กันดีกว่า แปลว่าไม่จบอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมีคู่หูอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอยู่ ถ้าเป็น passive voice ก็ต้องใส่ verb to be เอ๊ะแล้ว verb to be จะใส่อะไรดีอะก็ไปคิดเอาเอง อยากเล่าปัจจุบัน to be ก็เป็นปัจจุบันสิ ช่องหนึ่ง is อยากเล่าอดีตก็ไปเป็นช่องสองสิ อดีต อยากจะเล่าอนาคตก็ไปเป็น future สิ will กับ be สรุปว่าถ้าเจอ verb ให้คิดกี่ประเด็น สี่ประเด็น ไม่จำเป็นต้องคิดทั้งหมด สี่ ประเด็น ค่อยๆไล่ตีเฟรมไป ขีดเส้นใต้ช่องหนึ่งคิดเรื่อง subject verb agreement ก่อน ประธานเอกพจน์หรือเปล่า verb เติม s หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เรื่อง verb ช่องหนึ่ง ขีดเส้นช่องสองหรือมองเห็นเป็น tense หาตัวสังเกต tense ที่คู่กัน โอเคไหมคะ ถ้าขีดเส้นใต้กลุ่มที่เป็น passive active คิดเรื่อง passive active คิดไปทีละเรื่อง โอเคไหมคะอ่ะกลับมา น่าจะไม่ลืมอะไรแล้ว ขีดเส้นใต้หรือเปล่า ไม่ได้ขีดเส้นใต้ เออ มันขีดเส้นใต้ตัวนี้นี่นะ the most ใช่ป่ะ ตัวนี้ล่ะ คิดยังไงเนี่ย คิดยังไงอะคะ นี่ adjective ใช่ไหม ขั้นสูงสุดใส่ the โอไหม โอเคเปล่านำหน้า adjective ด้วย โอเคไหม โอเค ข้อนี้ผ่าน ข้อสามล่ะ คิดเรื่องอะไร if เป็นอะไร if เป็นจำได้ไหม adjective adjective เอ๊ะมันต้องนำหน้า noun นี่นา noun อยู่ไหน เหลือบตาไปเห็น and ไหมคะ and บอกว่าข้างหน้ากับข้างหลังต้องไปด้วยกันนะ ไปดูข้างหน้า ให้ adjective ตัวนี้ก็ต้องเป็น adjective ด้วย ถูกไหม ถูกไหมคะ ผ่านได้ ข้อสี่ ข้อสี่นี้เรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ เห็น article a and the ไอเนี้ยต้องมี noun เห็น noun ไหม เห็น noun อยู่นี่เติม s แสดงว่าข้างหน้าต้องเป็น adjective อันนี้คืออะไรคะเนี่ย คือ ed ที่ครูบอกคือช่องสามถูกไหม ถูกไหมคะ ใช้นำหน้า noun ได้ไหม ได้ในเรื่องของ adjective ก็มันก็ถูกหมดแล้วสิ เหลือข้อเดียวแล้วล่ะที่ผิด คือข้ออะไร ข้อหนึ่ง แล้วจะแก้เป็นอะไร ต้องเป็น preposition แน่ ถูกปะคะ ถ้าใช้อันนี้เป็นการบอกตำแหน่ง ใช่ไหมคะ มีอะไรที่จะบอกตำแหน่งไหม ไอเนี่ยใช้ตำแหน่งไหมเนี่ย ใช่ปะ มันก็ไม่ใช่ตำแหน่ง นั้นตัวนี้ถ้าอยากแก้รู้ไหมแก้เป็นอะไร แก้เป็นอะไรใครรู้บ้าง แก้เป็นอะไรคะ รู้จัก besides ไหมคะ รู้จักไหม รู้ไหมว่าทำไมถึงต้องแก้เป็นตัวนี้ เขาพูดถึงสัตว์สามตัว แล้วก็สูงสุด ไม่ต้องแปลทั้งหมด จับแค่ประเด็นว่านี่คือสัตว์สัตว์แล้วสูงสุด แสดงว่าเขากำลังพูดถึงไอ้นี้ตัวเดียว เพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือเอาออกไป โอเคไหมคะ อ่ะ ดูข้อที่สอง ตอนนี้เราเริ่มต้นเร็วได้อีกนิดนึงแล้วนะ โอเคไหมคะ เราเริ่มต้นไปไวได้อีกนิด เพราะเรารู้กติกาแล้ว อ้าว ข้อสองว่าไง อันแรกคืออะไรคะ นี่คืออะไร pronoun ใช่ไหม ถูกปะคะ pronoun ตัวนี้ใช้เมื่อไหร่ Object ได้ไหม Preposition อันนี้ใช่สถานที่เวลาไหม Nature ใช่สถานที่เวลาไหมคะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ตามตัวหน้า know about โอเคไหม มีปัญหาไหม มีปัญหาไหมคือมันผิด มันผิดหรือเปล่า มันยังไม่ผิดอะไร ข้ามไป ข้ามไปก่อน ข้อสอง นี่เรื่องอะไรคะ เรื่อง verb มันมี verb ตัวที่หนึ่งกับ verb ตัวที่สอง อันนี้เป็นช่องอะไร สอง สองไหม สองแล้ว ตัวนี้เป็นเรื่องอะไร เป็น verb ตัวที่สอง ตามหลัง could ไม่เปลี่ยนรูป โอเคไหม โอเค ผ่านไป ข้อสามเรื่องอะไร เห็น preposition ไหม หลัง preposition ต้องเป็นกรรมเสมอ หากรรมก่อน เจอไหม ion เป็นกรรม หน้า ion เป็นกรรม คือเป็นอะไร noun หน้า noun ต้องเป็น adjective หน้า noun เป็น adjective ไหน adjective เชื่อมด้วย and แปลว่าสองตัวนี้สี่กับสามต้องเป็น adjective ทั้งคู่ คู่แล้วยัง คู่แล้วยัง เห็นชัดๆเลยลงท้ายด้วย ly ly นี่มันก็มีโอกาสจะเป็น adjective ได้บางตัวนะ เช่น lovely แต่ต้องไม่ใช่การเอา adjective ที่มีอยู่แล้วมาเติม ly ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด ผิดได้แล้วข้อที่ผิดข้อสามถ้าจะแก้ต้องแก้เป็นอะไรคะ แก้เป็นอะไรลูก ก็ต้องไม่มี ly มันถึงจะเป็นอะไรได้ adjective พอเริ่มเห็นทางยัง ต้องค่อยๆ เดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็พบกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ โอเค
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เรียนวิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์พนิตนาฎหวังว่าเพื่อนๆ คงจะเกิดความเข้าใจในเนื้อหาของวิชานี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ และเดี๋ยวอีกสักครู่เพื่อนๆ จะได้กลับมาพบกับอาจารย์พนิตนาฎอีกครั้ง แต่ว่าช่วงนี้เราไปพบกับพี่หญิงศิริบุญณัฐพันธ์และตัวแทนเพื่อนๆ จากจังหวัดจันทบุรี จะมาพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีในช่วง คุยกับรัฐมนตรีชินวร จะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
เอานะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Student Channel ในช่วงคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ซึ่งช่วงนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะคะ คุณชินวรบุญเกียรติค่ะเรียนเชิญค่ะ จริงๆต้องต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษามากมายหลายข่าวทีเดียวนะคะท่านรัฐมนตรีคะไม่ว่าจะเป็นข่าวบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เด็กๆเริ่มสนใจคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์มากเป็นอันดับหนึ่งแซงคณะแพทยศาสตร์แล้วก็คณะอื่นๆอีกมากมายหลายคณะเรื่องของการดูแลครูของเรานะคะที่ตอนนี้มีความคึกคักมากขึ้นกองทุนครูของเราตอนนี้ได้รับความสนใจแล้วก็มีเงินเข้ามาสนับสนุนมากมายทีเดียวรวมถึงเรื่องของการรับนักเรียนโอ้โหอันนี้เป็นที่สรรเสริญของพ่อแม่ผู้ปกครองมากทีเดียวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านคะโครงการเรื่องของห้ามฝากเด็ก
ตามจริงการรับนักเรียนก็เป็นนกลไกปกตินะครับที่ทำกันมาทุกปี
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเรามีข้อปัญหาก็คือในเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
สถานศึกษาที่ไม่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ก็ทำให้มีนักเรียนเนี่ยมุ่งเข้าไปสู่โรงเรียนดัง แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูง
ค่ะ
ครับ ประกอบกับระบบการศึกษาที่ผ่านมาเป็นระบบ ที่เป็นระบบแพ้คัดออกคือระบบ entrance เดิมนะครับ
ค่ะ
หมายถึงนักเรียนมีโอกาสที่จะสอบเข้ามาอะไรเพียงครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่
ถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยนักเรียนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องทำทุกวิธีทาง เพื่อที่จะปูพื้นฐานให้ลูกหลานเนี่ยเข้าไปอยู่ในโรงเรียนดัง
ดีที่สุด
เพื่อ ดีที่สุดเพื่อจะได้มีโอกาสได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดด้วย
ค่ะ
แต่ว่าระบบการศึกษาในช่วงหลังเราก็พบปัญหานี้ขึ้นมาโดยเฉพาะในยุคปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สอง
ค่ะ
ก็เห็นว่าเราควรจะยกระดับคุณภาพและมาตรฐานทางการศึกษา ของนักเรียนไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพมหานครหรืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ยควรจะมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือโรงเรียนที่ดังอยู่แล้ว ก็ควรที่จะส่งเสริมให้เขามีคุณภาพเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเป้าหมาย ในการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยนอกจากเราจะเน้นเรื่องพลเมืองดีแล้ว เรื่องครูยุคใหม่ครูที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสถานศึกษา
ค่ะ
ที่เราจะต้องมาดูพัฒนาสถานศึกษายุคใหม่ ให้มีความใกล้เคียงกัน
ค่ะ
มีทั้งสถานศึกษาที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์
อืม
โรงเรียนวิทยาศาสตร์ในระดับภูมิภาคเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สิบสองแห่งนะครับที่ครม.เพิ่งอนุมัติไปพัฒนาจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย
ค่ะ
มีโรงเรียนระดับจังหวัดที่เราพัฒนาให้เป็นโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล นอกจากนั้นก็มีโรงเรียนดีประจำอำเภอกับมีโรงเรียนดีประจำตำบลที่รองรับลูกหลานของเราทั่วประเทศ
ค่ะ
ปัญหานี้ถึงแม้ว่า เราจะพยายามปรับระบบยังไงก็ค่านิยมเดิมยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็มุ่งเข้าไปสู่
ใช่
โรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูงแต่ว่าก็มีปัญหาตามมาที่ผมคิดว่าไม่เหมาะสมกับยุคนี้ซะแล้วก็คือในเรื่องของการ กล่าวหาว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะกล่าวหาว่า
อ่า
ใช้เส้นของผู้มีบารมี
ค่ะ
ผมคิดว่ายุคนี้นอกจากเป็นยุคปฏิรูปการศึกษาแล้วเป็นยุคปฏิรูปประเทศไทยด้วยเราควรจะลดความเหลื่อมล้ำในตรงนี้
ค่ะ
เพื่อให้โอกาสกับลูกหลานเราทั่วประเทศเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียน ในโรงเรียนตามความสามารถของนักเรียนเองไม่ใช่ตามความสามารถของผู้ปกครอง
ของผู้ปกครอง ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ใช่
บางโรงเรียนก็เกรงใจสมาคมผู้ปกครอง เกรงใจผู้มีบารมี
ค่ะ
โดยเฉพาะนักการเมืองทั้งหลายเนี่ย
อืม
ก็เลยรับฝากมาก จนห้องเรียนเนี่ยเต็มเลยครับหกสิบคน
ล้นออกมานะคะ
ล้นออกมาเลย
ค่ะ
นักเรียนไม่มีที่นั่ง
ค่ะ
บางโรงเรียนก็ไม่มีที่หายใจ
<laughs> ขนาดนั้นนะคะ
ผมเลยคิดว่าวันนี้มันถึงจุดที่ผมต้องขอความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยได้เชิญโรงเรียนอัตราการแข่งขันสูงมาประชุม เชิญผู้ปกครองมาประชุมนะครับเชิญนักวิชาการ ตลอดถึงเครือข่ายต่างๆมาทำประชาพิจารณ์
ค่ะ
โดยสปท.ก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ ในท้ายที่สุดก็ ทุกคนสนับสนุนแนวทางว่าวันนี้เราถึงจุดที่จะต้อง ปรับระบบการรับนักเรียน
ค่ะ
เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับนักเรียนทุกคนเท่าเทียมกันให้นักเรียนทุกคนมีที่เรียนและได้เรียนตามความสามารถของนักเรียนเองประการที่สองคือเพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียน
ค่ะ
เช่นศรียานุสรณ์ที่เนี่ยดังอยู่แล้วก็ให้ดังเพิ่มมากขึ้น
อ่า นี
ให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น
่ ท่านผอ นั่งยิ้มอยู่ข้างๆเลยนะคะ
ให้มีคุณภาพเป็นโรงเรียน World Class Standard
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนาโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยให้มามีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันด้วย
ค่ะ
หลังจากออกกฎเก้าข้อแล้วตอนนี้ก็ทางสปท.ก็จะไปดำเนินการในการทำตลาดนัดการเรียนต่อ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าปีนี้ไม่มีการฝากไม่ไม่มีการเรียกรับเงินแล้วเพราะฉะนั้นใครก็ตามไปอ้างว่าเรียกรับเงินก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นผมมีคณะกรรมการติดตามตรวจสอบซึ่งประกอบด้วยรองเลขาธิการศาลปกครองรองเลขาธิการสตงรองเลขาธิการปปท.รองเลขาธิการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมาร่วมมือกับผมเพราะเขาตั้งใจเห็นว่าผมมีความตั้งใจ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ที่จะนำการศึกษาของประเทศชาติบ้านเมืองให้ไปสู่คุณภาพและเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเพราะเป็นการข้ามพ้นค่านิยมนี่ก็เป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็มีคนท้าทายว่าคงทำไม่ได้
เอาต้องรอ
แต่ว่าผมก็ให้ความมั่นใจ
ให้กำลังใจ <laughs> ค่ะ
ผมให้ความมั่นใจว่า เราสามารถที่จะทำได้และผมก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกๆทั้งหลายที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับถ้าสอบโรงเรียนดังไม่ได้ก็อย่าไปร้องไห้เลยครับไปโรงเรียนดีใกล้บ้านก็มีโอกาสได้เข้ามหาวิทยาลัยเท่าเทียมกันมีโอกาสที่ได้เข้าหน้าเท่าเทียมกัน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่เรามาช่วยกันสร้างระบบการศึกษาของเราให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น
อ่าเอ๊ะเรื่องของครูนะคะท่านตอนนี้กองทุนครูเป็นไงคะเห็นบอกว่ามีโครงการต่อยอดไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับปีนี้ก็เป็นปีที่รัฐบาลได้ประกาศคุณภาพครูเป็นปีคุณภาพครู
ค่ะ
เพราะว่าเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนี้นะครับถ้าใครฟังรายการ
ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ต่างประเทศ เมื่อวานนี้นะครับก็จะเห็นว่าแม้แต่ประธานาธิบดีอเมริกา
ค่ะ
ก็เรียกร้องในเรื่องของการพัฒนาครู
ใช
วิทยาศาสตร์และเรียกร้องให้คนเก่งเนี่ยมาเป็นครู
่ ค่ะ
ก็มาสอดรับกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการพอดี
โอ้โห
นะฮะ
ทันสมัยมาก
ซึ่งมันเป็นความต้องการของโลกนะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้โลกเรามีปัญหา อย่างมากมายนะครับไม่ว่าโลกร้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาความแตกแยก แล้วก็เชื่อกันว่าไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกได้
ค่ะ
มีอย่างเดียวคือเราต้องเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่ในโลก
ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่ในโลกเราก็ต้องจัดการศึกษา และถ้าเราจะจัดการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ให้มีคุณธรรมให้มีความสุข เราก็จะต้อง ดำเนินการในการที่จะพัฒนาครูปฏิรูปครูเพราะครูเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะฟื้นตัวในการที่จะพัฒนาทุกอย่าง
พัฒนาใช่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าครูมีคุณภาพครูมีขวัญกำลังใจในท้ายที่สุดก็สะท้อนไปสู่คุณภาพของผู้เรียน
ค่ะ
นักเรียนก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์ ปีนี้ ความคิดเห็นของท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้ให้นโยบายชัดเจนว่าประกาศเป็นปีคุณภาพครู
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตครู
ค่ะ
ครูพันธุ์ใหม่ครูสควคครูวิทยาศาสตร์
ครูพันธุ์ใหม่ ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นในยุคนี้นะครับยี่สิบปีที่ผ่านมาเราพูดถึงว่าเราต้องการคนเก่งคนดีมาเป็นครู แต่ว่าก็ไม่ได้มีงบประมาณกระบวนการวิธีการที่ทำอย่างจริงจังแต่ปีนี้จริงจังครับคอรอมออนุมัติ
กระบวนการอืมใช่ ใช่ค่ะ
ให้ผลิตครูพันธุ์ใหม่ สามหมื่น คน
อืม
ปีละ สามพัน คนนะครับ
ค่ะ
โดยดึงคนเก่งเนี่ยมาเป็นครูให้ทุนให้ทุนไม่พอให้ตำแหน่งด้วยได้บรรจุแน่นอน
ค่ะ ได้งานทำแน่ๆ
นะในโรงเรียนต่างๆ
ค่ะ
ถ้าสควคก็มีสองประเภทประเภทแรกเรียกว่าทุนพรีเมียม
ค่ะ
พรีเมียมก็คือเป็นคนที่เก่งทางด้านฟิสิกส์เคมีชีวะ คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษนะครับได้ทุนเป็นพิเศษนะครับจากเคยได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปีนี้เพิ่มมาเป็น สองแสนสี่หมื่น
โอ้โห
เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์โอ้ค่ะ
ให้สำหรับคนที่เก่งทางด้านนี้แล้วต้องการเป็นครู จะได้ทุนเป็นพิเศษเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ประเภทที่สองเรียกว่าซูเปอร์พรีเมียม
โอ้มีคือพรีเมียมแล้วมีซุปเปอร์พรีเมียมอีกนะคะ
อันนี้ก็คือว่า นะ อันนี้นอกจากเก่งทางด้านฟิสิกส์เคมีชีวะคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยในวิชาเหล่านี้เราก็ต้องมีคอร์สที่จะให้ไปเรียนต่างประเทศ
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้ทุนเพิ่มสูงขึ้น
อันนี้ให้กับคนที่เรียนจบมาแล้วหรือว่า
คนที่เรียนจบปริญญาตรีในสาขาอื่นแล้วมาต่อปริญญาโทสองปีก็ได้
อ๋อค่ะ
หรือว่าคนที่เรียนปริญญาตรีก็ได้ทุนตั้งแต่ปริญญาตรีเลยครับ
ค่ะ อันนี้คือแบบเฉพาะหน้าเลย
เอ่อก็มีมีมามาแล้วตั้งแต่ตอนหลายปีมาแล้วครับทุนสกวคแต่ปีนี้เป็นการยกระดับเพิ่มจำนวนทุน
ค่ะ ให้สูงขึ้นอืม
เพิ่มทุนให้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
และถ้าเก่งจริงๆนะฮะในห้าร้อยแปดสิบคนนี้เราก็จะคัดเลือกอีกสามสิบคน ให้ไปเรียนต่อปริญญาเอกหรือให้ทุนต่อไปเลย
อ๋อค่ะ
ให้ทุนต่อปริญญาเอกเพื่อจะมาเป็นครูของครูทางด้านนี้
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าปีนี้เราก็มามุ่งเน้นในการที่จะพัฒนาค่าตอบแทนของครูนะครับผมได้เสนอพระบัญญัติเงินเดือนเงินวิทยาฐานะครูที่การนี้กำลังผมเป็นประธานกรรมาธิการพิจารณาอยู่ในสภาก็ตั้งใจว่าจะให้เสร็จภายในเดือนเมษายนครูก็จะได้เงินเดือนเพิ่มสูงขึ้นทุกคนคนละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับ
นี่
และถ้ารัฐบาลนี้อยู่จนถึงเดือนเมษายนก็จะได้เพิ่มตามดัชนีค่าครองชีพอีกร้อยละห้า
<laughs> ค่ะ
เท่ากับข้าราชการอื่นอีกห้าเปอร์เซ็นต์
เราจะถึงถึงไหมคะ
กลายเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์
สิบสามเปอร์เซ็นต์
ก็ครูก็อธิษฐานให้ถึงกันทุกคนนะตอนนี้
ลุ้นกันเหมือนกันนะคะก็ขอให้ถึงค่ะ
ครับแล้วก็ นอกจากนั้นก็ได้ปรับโครงสร้างเงินเดือนครูนะครับให้เงินเดือนครูสูงเท่ากับวิชาชีพแพทย์
ค่ะ ค่ะ
และวิชาชีพตุลาการเป็นครั้งแรกต่อไปนี้คนเป็นครูก็จะเหมือนกับตุลาการพอบรรจุปั๊บก็เป็นตุลาการผู้ช่วย
ค่ะ
ทดลองงานสองปีปรับขึ้นมาแท่งตุลาการก็ได้ปรับพอกห้าขั้น ครูก็เช่นเดียวกันบรรจุปั๊บก็เป็นครูผู้ช่วย
อ๋อ ค่ะ
บรรจุสองปีก็ได้ปรับพอกห้าขั้นขึ้นมา
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็จะจูงใจเพราะจึงไม่แปลกคำถามที่
นะคะ
น้องหญิงได้ถามเมื่อกี้นะครับว่า
ค่ะ
ทำไมจึงมีคนเลือกคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เพิ่มมากขึ้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่สองนะครับ
คณะครุศาสตร์โอ้โหศึกษาศาสตร์ ค่ะ
นักเรียนของเราที่มีความประสงค์จะเป็นครูรักในชีวิตครูเพราะครูนั้นเป็นอาชีพชั้นสูงนะครับ
ค่ะ ที่มีเกียรตินะคะ
เท่านั้นยังไม่พอครับปีนี้กระทรวงศึกษาธิการได้รวมใจ ถวายพระสมัญญา
ค่ะ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน
แห่งแผ่นดินค่ะ
อันนี้ก็ตามที่ทราบอยู่แล้วเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีคุณูปการอย่างอเดกอนันต์หาที่สุดไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีที่สำคัญคือได้พระราชทาน โรงเรียนจิตรลดาโรงเรียนในบรมราชานุเคราะห์โรงเรียนพระราชดำริ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนการศึกษาในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยสนับสนุนทุนหลวงทุนมหิดล
ค่ะ ค่ะ
นะครับและยังพระราชทานทฤษฎีการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ใช
อัน่นี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนซึ่งกระทรวงศึกษาธิการกำลังขยายผล ต่อไปให้นักเรียนทั่วประเทศ ได้ยึดถือหลัก ในการเรียนรู้ ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต้องถามตัวเองทุกครั้งว่าพอเพียงไหม
ค่ะ
มีเหตุมีผลไหมมีภูมิคุ้มกันไหมอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการใช้ทฤษฎีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเราจึงได้ถวายพระราชมัญญา
ค่ะ ค่ะ ใช่
ร่วมกันนะพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน มีวัตถุประสงค์สำคัญคือยกย่องเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในปีมหามงคลสมัย
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะตั้งกองทุนครูของแผ่นดินด้วย
ของแผ่นดินใช่ค่ะ
อันนี้ก็เพื่อต้องการที่จะนอกจากเทิดพระเกียรติพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินแล้วก็จะยกย่องวิชาชีพครูให้เป็นครูของแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นครู ปฐมวัยครูการศึกษาขั้นพื้นฐานครูอาชีวะครู
ครูชายขอบชายแดน หมดเลย
อาจารย์มหาลัยครูชายแดนครูภูมิปัญญาก็จะคัดเลือกปีละเก้าคนเพื่อรับพระราชทาน
ค่ะ
กองทุนครูของแผ่นดิน
ค่ะ
ก็ยังไม่มีงบประมาณนะครับแต่ว่าได้จัดอ่านระดมทุนเมื่อวันครูที่ผ่านมานะครับผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะได้แปดสิบสี่ล้านแต่พวกเราทั้งหลายในกระทรวงศึกษาธิการและพี่น้องประชาชนคนที่มีครู
ค่ะ
ร่วมกันบริจาคตอนนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านแล้วครับ
ร้อยยี่สิบ สุดยอดเลยนะคะแล้วก็ยังรับอยู่เรื่อยๆนะคะสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่าด้วยแน่จูงใจ
ครับ ครับ ใช่ครับถ้าท่านใดจะบริจาคก็ยังรับบริจาคอยู่นะครับ
ยังเปิดอยู่นะคะค่ะ
ได้สองเท่า
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เห็นว่าปีนี้ เป็นปีคุณภาพครูหรือเป็นปีทองของครูที่รัฐบาลตั้งใจว่าเราจะพัฒนาครูใน ในทุกระบบอย่างเป็นองค์รวมเพื่อให้วิชาชีพครูของเรานั้นได้มีความก้าวหน้า
ค่ะ
ในระดับมหาวิทยาลัยผมก็ได้มีการประสานงานในการที่จะปรับปรุงหลักสูตร ของครูนะครับที่จะให้สอดรับกับหลักสูตรแกนสอดรับกับจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราได้ประกาศไปชัดเจนเป็นครั้งแรกว่าคุณภาพของผู้เรียนของเราเป็นอย่างไรในแต่ละช่วงชั้น
ใช่ค่ะก็
เป้าหมายสูงสุดในท้ายที่สุดแล้วก็คือกลับมาที่นักเรียนนะครับ
ใช่ใช่
เราอยากเห็นนักเรียนนั้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่ดีคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นมีความเป็นสากล
อืม
มีความเป็นพลเมืองและก็มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวลองเริ่มจากเรื่องคิดเป็นก่อนกันแล้วกันนะคะคิดเป็นแล้วถามเป็นหรือเปล่าแน่ต้องมาถามน้องๆนักเรียนจากจันทบุรีใครมีคำถามสงสัยอยากจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีไหมคะ เชิญคนแรกมีใครเอ่ยอ้าวด้านนู้นเชิญค่ะเชิญค่ะ
ปัจจุบันนักเรียนขาดคุณธรรมจริยธรรมอย่างมาก เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศทำให้ลืมวัฒนธรรมไทย บางคนก้าวร้าว ไม่เคารพครูอาจารย์แต่รัฐบาลยังมีนโยบายไม่ใช้ไม้เรียว
อืม ค่ะ โอ
อยาก้เรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าท่านมีนโยบายในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
แล้วหนูคิดว่าควรใช้ไหมคะ
ควรค่ะ
ควร <laughs> นักเรียนบอกควรท่านปรีว่าไงดีคะ
คือจริงๆการใช้ไม้เรียวก็ตรงกับสุภาษิตไทย
ค่ะ
ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
วัวให้ผูก ค่ะ
แต่ว่ากระบวนการในการที่จะพัฒนาคน นอกจากว่าเราจะมองในแง่ของการที่จะกล่อมเกลา ให้เขาได้เรียนรู้ โดยการเรียนรู้จากโรงเรียน
ค่ะ
และเรียนรู้จากสังคมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าการใช้พลังบวกให้กับคนในการที่ให้คนใฝ่ดีเนี่ยเป็นเรื่อง
ค่ะ
ที่มีความสำคัญกว่าการใช้พลังลบ
อ่า
และแน่นอนที่สุดก็คือว่าถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องลงโทษเราก็สามารถที่จะลงโทษได้หลายวิธี
ค่ะ
ส่วนใหญ่นักเรียนที่ดีๆประพฤติดีก็บอกให้ตีเลยไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวเองประพฤติดีก็ไม่เคยโดนตี
<laughs> ไม่โดยโดนตี <laughs> ใช่ใช่
นะครับก็ขอขอบคุณนะฮะที่
นะคะ
ได้เห็นความสำคัญแต่ว่าในปัจจุบันนี้กระทรวงศึกษาธิการมุ่งเน้น ในเรื่องจุดเน้นคุณภาพผู้เรียน
ค่ะ
ซึ่งเรากำหนดไว้ชัดเจนว่าต่อไปนี้ป หนึ่งถึงป สามเนี่ย ต้องอ่านออกเขียนได้
ค่ะ
ทำเลขเป็น
ค่ะ
แล้วก็เน้นในเรื่องของความ ใฝ่รู้
อืม
เด็กในนี้ต้องใฝ่รู้
ค่ะ
ต้องมีวินัยในตัวเองต้องเคารพพ่อแม่ต้องเคารพครูบาอาจารย์
ใช่ใช่
ป สี่ ป ห้า ป หก ก็เริ่มใฝ่รู้แล้วก็ใฝ่ดี
ค่ะ
อ่านคล่องเขียนคล่องแล้วต้องใฝ่ดี
ค่ะ
มีวินัยในตนเองเพิ่มมากขึ้นพอม หนึ่งม สอง ม สาม ก็ต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษเรียนรู้ไอที มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง
ค่ะ
คือเริ่มมีเหตุมีผลแล้ว
ใช่เริ่มเป็นผู้ใหญ่
ถามตัวเองแล้วว่าพอดีไหมพอเพียงไหม
ค่ะ
มีเหตุมีผลไหมที่ทำอะไรไปอ่ะมีภูมิคุ้มกันไหมถ้าทำผิดพลาดไปอ่ะ
ค่ะ
เด็กต้องตอบคำถามตัวเองได้ตั้งแต่วัยนี้แล้ว พอม สี่ ม ห้า ม หก ก็ต้องสามารถวิเคราะห์ชั้นสูงได้
ค่ะ
สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
ต่อไปจบศรียานุสรณ์จบโรงเรียน
เบญจมะ
ที่เรียกว่า
อ่า
สู่มาตรฐานสากลเนี่ย
ค่ะ
ต้องประกันเลยว่าต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้
ภาษาอังกฤษได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ประชาคมอาเซียนเรากำหนดให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง
ค่ะ
เพราะเด็กของเราต้องพูดภาษาอังกฤษได้เป็นภาษาต่างประเทศที่หนึ่ง
ค่ะ
ตาต่างจังหวัดอาจจะพูดภาษาอื่นได้ด้วยภาษากะเบนถ้าไปทางมาทางใต้ก็พูดภาษามาลายูเหล่านี้เป็นต้นเพื่อเราต้องการที่จะสร้างสร้างให้เด็กของเรานั้นเป็นพลเมืองของอาเซียน
ค่ะ อ่าใช่ อา ค่ะ
และเป็นพลเมืองของโลกแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นพลเมืองดี
ของไทยก่อนนะ
นี่สุดท้ายนี่ต้องเป็นพลเมืองดี
<laughs> พลเมืองดีค่ะ
ผมเลยมีโครงการที่เรียกว่า Civic Education คือการใช้การศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ที่ผ่านมาเราสอนคำว่าประชาธิปไตยในโรงเรียน
อืม ค่ะ
และก็มาเน้นเฉพาะสภานักเรียนเน้นเลือกตั้ง
ค่ะ
เน้นเวลามีการเลือกตั้งก็ออกไปรณรงค์ว่า ให้มาใช้สิทธิ์แต่ว่าตามจริงคำว่าประชาธิปไตยนั้น ยุคนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่ว่าให้มาเน้นในเรื่องของการเคารพกติกา
ค่ะ
เคารพผู้อื่น
ค่ะ
เห็นประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าส่วนตน
อืม
ใช้วิธีการแห่งปัญญาในการแก้ปัญหา
เป็นการใช้ชีวิตประจำวันเป็นแบบประชาธิปไตย
ใช่ครับมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
ค่ะ
มีความจงรักภักดี
ค่ะ
ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างของหลักสูตรต่อไปนี้เราก็จะเปลี่ยนไปนะครับตั้งแต่ปีหน้านี้ก็จะให้หน่วยศึกษานิเทศทางสพทตลอดถึงโรงเรียนต้องมาสร้างวัฒนธรรมองค์กรความรู้ใหม่
อืม
ต่อไปนี้ความรู้แทนที่จะเป็น